คิดเป็นคืออะไรใครรู้บ้าง มีทิศทางมาจากไหนใครอยากเห็น จะเรียนร่ำทำอย่างไรให้คิดเป็น ไม่ล้อเล่นใครตอบได้ขอบใจเอ่ย วันนี้ครูจะนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องการคิดเป็น จะมีเนื้อหาอย่างไรนั้น เข้าไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
คิดเป็น หมายถึง การวิเคราะห์ปัญหาและการแสวงหาคำตอบ หรือทางเลือกเพื่อแก้ไขปัญหา การคิดอย่างรอบคอบ โดยอาศัยข้อมูลตนเอง ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม และด้านวิชาการ มาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจในการแก้ปัญหา ความสำคัญของการคิดเป็น คือ การสร้างสันติสุขให้เกิดกับโลก เพราะถ้าประชาชนส่วนใหญ่ของโลกยึดหลักการคิดด้วยกระบวนการคิดเป็น การมองปัญหาจึงมองอย่างเป็นเหตุเป็นผลสมจริง ความขัดแย้งจะลดลงหรือไม่เกิดความขัดแย้งขึ้น เมื่อไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น สังคมโลกก็จะมีแต่ความสุข กระบวนการคิดเป็น จำแนกให้เห็นขั้นตอนต่างๆ เป็นกระบวนการคิดได้ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสำรวจปัญหา เมื่อเกิดปัญหาย่อมต้องเกิดกระบวนการคิดแก้ปัญหา นั่นคือการรับรู้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ และคิดแสวงหาทางแก้ไขปัญหานั้นๆ ขั้นที่สอง ขั้นหาสาเหตุของปัญหา เป็นการศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหา เพื่อทำความเข้าใจปัญหาและสถานการณ์นั้นๆ โดยจำแนกข้อมูลออกเป็นสามประเภท คือ ข้อมูลสังคม ได้แก่ ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัว ปัญหาสภาพสังคมของแต่ละบุคคล ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน และสังคม ทั้งในแง่เศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ประเพณี เป็นต้น ข้อมูลตนเอง ได้แก่ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุคคล ซึ่งจะเป็นผู้ตัดสินใจ เป็นข้อมูลทั้งทางด้านกายภาพ พื้นฐานของชีวิต ครอบครัว อาชีพ ความพร้อม ทั้งทางอารมณ์ จิตใจ เป็นต้น ข้อมูลวิชาการ ได้แก่ ข้อมูลด้านความรู้ในเชิงวิชาการ ที่จะช่วยสนับสนุนในการคิดการดำเนินงาน ยังขาดวิชาการความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในเรื่องใดบ้าง ขั้นที่สาม ขั้นวิเคราะห์หาทางแก้ปัญหา หรือการประเมินค่าข้อมูลทั้งสามด้าน คือ ข้อมูลด้านตนเอง สังคม วิชาการ มาประกอบในการวิเคราะห์ ประเด็นเด่นของขั้นตอนนี้คือ ระดับของการตัดสินใจที่แตกต่างกันไป เพื่อความสุขของแต่ละคน ขั้นที่สี่ ขั้นตัดสินใจ เมื่อได้ทางเลือกแล้วจึงตัดสินใจเลือกแก้ปัญหา ในทางที่มีข้อมูลต่างๆ พร้อมสมบูรณ์ที่สุด การตัดสินใจถือเป็นขั้นตอนสำคัญของแต่ละคน ในการเลือกวิธีการหรือทางเลือกในการแก้ปัญหา ขึ้นอยู่กับว่าผลของการตัดสินใจนั้นพอใจหรือไม่ หากไม่พอใจก็กลับไปทบทวนใหม่ ขั้นที่ห้า ขั้นตัดสินใจไปสู่การปฏิบัติ เมื่อตัดสินใจเลือกทางใดแล้ว ต้องยอมรับว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เป็นการปฏิบัติตามสิ่งที่ได้คิดและตัดสินใจแล้ว หากพอใจยอมรับผลของการตัดสินใจ มีความสุข ก็เรียกได้ว่าคิดเป็น แต่หากตัดสินใจแล้วได้ผลออกมา ยังไม่พอใจ ไม่มีความสุข อาจเป็นเพราะข้อมูลที่มีไม่รอบด้าน ไม่มากพอ ต้องหาข้อมูลใหม่ คิดใหม่ ตัดสินใจใหม่ แต่ไม่ถือว่าคิดไม่เป็น
นะครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับบ้านแม่พริกรุ่มนะครับก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้สินของชาวบ้านนะครับที่ใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับจึงเกิดเป็นภาวะหนี้สินล้นนะครับอันเนี้ยเราก็มีการรวมกลุ่มกันมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเพราะอะไรนะครับเราก็มีการสรุปให้ทำบัญชีครัวเรือนนะครับเพื่อลองวิเคราะห์กันดูและแยกแยะต่างๆว่าการใช้จ่ายเนี่ยมันมีสิ่งไหนที่มันจำเป็นหรือเกินตัว จากนั้นเมื่อการวิเคราะห์เสร็จเราก็มานั่งสรุปกันทุกสิ้นเดือนทำให้เกิดทำให้รู้ปัญหาของแต่ละคนนะครับว่าเกิดขึ้นจากการใช้จ่ายที่เกินตัวนะครับจนนะครับเรา สามารถนำร่องนะครับแล้วก็แก้ปัญหาทำให้คนในชุมชนสามารถ ใช้จ่ายนะครับแล้วก็ใช้ชำระหนี้สินที่เกิดขึ้นได้ จนนะครับทางกรมตรวจบัญชีก็ให้มาเป็นหมู่บ้านนำร่องในการหมู่บ้านทำบัญชีต้นแบบ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ในโลกปัจจุบันเป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องข่าวสาร เรื่องข้อมูลความรู้ การเมือง เศรษฐกิจ การศึกษา ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นถ้าไม่สามารถปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง หรือปรับตัวเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง ครอบครัว สังคม ชุมชนตนเองได้ ก็จะไม่เกิดปัญหา ซึ่งแนวทางในการคิดเป็นที่สำคัญที่สุดก็คือการคิดเป็นเพื่อให้ชีวิตของเรานะคะ อยู่อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ